ไอ้หนูซื้อเนื้อเหรอ โอ้โห ซื้อทั้ง1,000อะจะถือไหวเหรอ
ช่วยมาเป็นพ่อหนูวันหนึ่งได้ไหมคะ
ฮะอะไรนะ
เป็นพ่อหนูวันหนึ่งค่ะ
อ้าวไม่ได้ยินเลย โอ้ ให้มาประชุมผู้ปกครองก็ไม่บอกตกใจหมดเลย
ไม่ได้นะคะพ่อหนูเขาไม่เคยสูบเลย
รับทราบครับเจ้านาย
แล้วก็ห้ามพูดคำหยาบด้วยนะคะพ่อหนูก็ไม่เคยพูดเหมือนกัน
นี่ถ้าพ่อเธอมันดีขนาดนั้นเนี่ยไม่ให้มันมาเองเลย
เขายุ่งอ่ะ รีบไปเถอะค่ะเดี๋ยวมีคนมาได้ยิน
อย่าบอกนะว่าเงินที่จ้างฉันเนี่ยเอาจากที่บ้านมา
เปล่านะคะหนูได้มาจากการทำงานพิเศษค่ะ
นิม นั่นพ่อเธอที่จ้างมาใช่ไหม
อีก2วันนี้ก็จะถึงวันสอบแล้วนะคะ อีกแค่2วันก็ให้เด็กตั้งใจอ่านหนังสือสอบ ทบทวนให้ดี เพื่อคะแนนสอบจะได้ออก
ฮัลโหล มีอะไร อ๋อ มีอะไรประชุมผู้ปกครองอยู่ โอ้โหกูจะหลอกมึงทำไมแล้ว
มีผู้ปกครองท่านไหนมีปัญหาอะไรไหมคะ สามารถ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเราคนครบแล้วใช่ปะเย็นนี้ก็จัดแม่งเลย เจอกูแน่นะข้าวเหนียวมะม่วง
อะทำไมคุณออกมาก่อนเหรอคะ ยังไม่จบเลย
กับเพื่อนโทรมาชวนมาเล่นไพ่อะดิ เอานี้เงินที่เหลือชั่วโมงครึ่งเนี่ยเดี๋ยวคืนให้แล้วกันนะ
ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวอ่านจดหมายที่พวกหนูเขียนให้ผู้ปกครองก็เลิกแล้วนะคะหนูขอร้องล่ะ
ถ้างั้นฉันจะฟ้องครูนะเรื่องที่หนูโกหกอะ เอาไหม พี่ เอาเนี่ย คืนให้1,000 1,000ซื้อเนื้อได้ตั้งหลายโล
แบบคุณพ่อของน้องนิมคะ
นี่ครูความจริงผมไม่ได้เป็น
ฉันรู้ค่ะ คุณพ่อของน้องนิมเนี่ยเพิ่งเสียไปได้ไม่นาน แล้วทุกคนเนี่ยก็ปิดบังแกหมดเลย ไม่อยากจะให้แกรับรู้อะค่ะ เพราะอยากจะให้แกโฟกัสในเรื่องการเรียน มีอนาคตที่ดี แล้วก็ได้เข้ามหาลัยที่ดี เพื่อที่จะผ่านอุปสรรคปัญหานี้ไปได้ ยังไงคุณก็มาแล้วอะ งั้นรับจดหมายนี้ไปนะคะ
พ่อคะไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะสอบรอบเนี้ยหนูจะตั้งใจสอบนะคะ เออใช่ หนูไม่ได้กินซาลาเปาที่พ่อทำนานแล้วอ่ะคิดถึงฝีมือพ่อมากเลย ถ้าได้กินอีกสักครั้งก็คงดี
แคนดี้อย่าไปยุ่งกับเพื่อนคนนี้นะรู้เปล่า
ทำไมอ่ะพ่อ เขาอ่ะได้ที่หนึ่งของห้องเลยนะ
สอบได้ที่หนึ่งแล้วไงอ่ะดูก็รู้อ่ะว่าพ่อมันอ่ะไม่มีการศึกษา
ว่าพ่อหนูทำไมอ่ะพ่อหนูไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อย
ไอเด็กนี่พ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอวะฮะ
เฮ้ยนี่ อย่ามาทำร้ายลูกกูนะเว้ย รีบกลับบ้านมาได้แล้ว
หนูโกหกคุณ พ่อหนูเสียไปแล้ว หนูรู้ว่าปู่เขาไม่อยากให้หนูรู้ความจริงพวกนี้
เฮ้ยหนู ชอบกินซาลาเปาไส้อะไร
ไส้ครีม
ไป เอาไปกินซะ ลูกสาวลุงอ่ะเขาชอบกินซาลาเปาเหมือนกัน แล้วก็ตั้งใจสอบด้วยล่ะ
พ่อคะ คุณลงมาเป็นพ่อของหนูจริงๆได้ไหมคะ
อีก2 วันจะสอบแล้วอะ ถ้าอยากให้ลุงเป็นพ่อเนี่ยก็ต้องตั้งใจอ่านหนังสือ
ได้ค่ะพ่อ
ไป